อันดับแรกเครือญาติ นี่ งงมากเลยเรียนแรกๆญาติมันเยอะ บางคนพี่น้องสิบคน พ่อเองก็พี่น้องสิบคนแม่เองพี่น้องห้าคนอย่างเงี้ย แต่ละคนก็มีลูกมีหลานมีอะไรเยอะแยะหมดเลยแล้วจะแบ่งกันอย่างไงมั่วกันหมด นะฮะ เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนโอเคนะ โดยผมจะบอกว่าเครือญาติทั้งจริงเนี่ย ญาติของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทางไหนก็ตามเนี่ยญาติเราญาติพ่อญาติแม่ญาติพี่ญาติน้องทั้งหมดเนี่ยนะ จริงๆแล้วในวิชาฟอร์เอสเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สอง กลุ่มที่หนึ่งรับมรดก กลุ่มที่สอง ไม่รับมรดก โอเคไหม โอเครับมรดกไม่รับมรดกที่เราจะคุยก็คือคุยคนที่รับแหละคนไม่รับก็ต้องไปคุยนะ เราเราจะไม่เรียนกันเรื่องคนไม่รับ คนไม่รับนี่นะครับเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าซาวิลอาร์ฮาม กลุ่มเนี้ย จะอยู่กลุ่มสุดท้ายเลย โดยอุลามะผู้รู้นะครับนักวิชาการอิสลามบอกว่าซาวิลอาร์ฮามเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับมรดกเลย เป็นญาติต้องทำดีต้องไปเยี่ยมนะครับรักกันไปเยี่ยมไปหาอะไรได้นะครับรักกันแต่เรื่องมรดกเนี่ยไม่ได้เลย คือให้ความสำคัญหลังสุดเลย อุลามะบอกว่าซาวิลอาร์ฮามไม่ได้เลย ก็มี อุลามะบางคนบอกว่าได้ แต่ได้หลังเพื่อน ต้องไม่มีกลุ่มนี้ก่อนถึงได้ เข้าใจไหมซึ่งยากมากๆยากมากที่ผู้ตายไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีอะไรยากมากๆแต่อุลามะบางคนว่าไม่ได้เลยถึงมีก็ไม่ได้ อุลามะบางคนว่าได้แต่ต้องให้ไม่มีสักคนก่อนเขาถึงได้ โอเคนะครับ เรามาเรียนของที่ง่ายๆก่อนคือเอาคนที่รับชัวร์ๆก่อนโอเคนะโดยเราจะโดยรับเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือผู้ชาย กับผู้หญิง ชายมีกี่คนครับ ชายมีสิบห้าคนสิบห้า สิบห้าประเภท หรือคนนะครับผู้หญิงมีสิบคนหรือสิบประเภท แค่นั้นเอง สรุปง่ายๆก็คือเครือญาตินะครับ สมมุติมีทั้งหมดร้อยคนหรือร้อยประเภท นะครับร้อยคนเนี่ย ที่เราต้องจำจริงๆนะในวิชาฟรอเอสคุยกันไปคุยกันมาวกไปวกมาพ่อคนหนึ่งตายมีพ่อมีแม่มีลูกสาวมีป้าป้าน้าอาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยแค่ กี่คนครับแค่ยี่สิบห้าคนนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นผู้ชายสิบห้าผู้หญิงสิบ แล้วเจ็ดสิบห้าคนต้องไปท่องไหมไม่ต้องท่องแล้ว ทำไมไม่ต้องท่องก็อยู่ในกลุ่มไม่รับมรดกไง ผมเลยสงสัยเอ๊ะทำไมเรียนมันมันมียังไม่กี่คนจริงๆญาติตั้งเยอะแยะ อ๋อที่เขาไม่เขียนในวิชาแบ่งมรดกเนี่ยก็คือ มันไม่ได้มันอยู่หลังสุด เผลอๆไม่ส่วนมากก็จะไม่ได้นะฮะหรือถ้าได้ก็โอกาสน้อยมากๆนะครับในวิชาฟารออิดอยู่บทหลังๆเลยก็คือไม่มีไม่มีกลุ่มหนึ่งเลยมีมี มีข้างเนี่ยมีจะไม่มีกลุ่มหนึ่งสักคนเลยเขาถึงได้ นอกจากจะมีภรรยานะฮะโอเค สรุปอีกครั้งนึงก็คือว่าญาติในแบ่งเป็นสองกลุ่ม ทำความเข้าใจนะฮะดูวงกลมง่ายๆญาติแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งรับมรดกกลุ่มที่สองไม่รับมรดกกลุ่มไม่รับมรดกก็จะเป็นอาคามก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากมาย นะไม่ต้องไปจำเจ็ดสิบห้าคนมีใครบ้างให้เราจำแค่คนที่รับมามียี่สิบห้าคนก็มีมีผู้ชายสิบห้า ผู้หญิงสิบจำยี่สิบห้าคนเนี้ย ไอคนที่ไม่ใช่ไอคนที่ไม่ใช่ยี่สิบห้าคนเนี้ยก็คือเจ็ดสิบห้าคนที่เราไม่ต้องไปท่องมัน จำแค่ยี่สิบห้าก็พอแล้วหรือว่าเราจะท่องเจ็ดสิบห้าดีฮะ ท่องยี่สิบห้าพอแล้วนะจำแค่ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้านั่นก็จะจำทันทีนะครับในบทต่อไปเราจะมารู้ว่า สิบห้าและสิบคนเนี้ยคือใครนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์